สวัสดีจ้าเพื่อนๆชาวโซเชียลแคปและชาวเฟซบุ๊กวันนี้เราจะมาร้องเพลงมะนาวลูกนั้นนะจ๊ะ น่าจะเสียงไม่เพราะแต่ขอให้ดูองค์รวมในการเต้นอะไรอย่างนี้อ่ะ เริ่มดูเลยนะจ๊ะ มะนาวนั้นที่ฉันทำหล่นเอาไว้หยิบหน่อยได้ไหมพี่มากอยู่ไหนพี่มากอยู่ไหนพี่มากขา ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน อยู่ไกลแสนไกล แต่ใจอยู่ใกล้กับเธอ พี่มาขา เธอรู้ไหม ใจฉันอยู่กับเธอคิดถึงเธอ ทุกวันและทุกคืน คิดถึงเธอ ทุกวัน และทุกคืน พี่มาขา จบไปแล้วจ้า ขอบคุณมากๆนะจ๊ะที่ติดตามกันบ๊ายบายบ๊ายบาย